โตแล้วเช็ดตัวเอง ไม่ต้องให้แม่เช็ดให้แล้วเนาะ เออ เช็ดเองอะเช็ดเองไหนไหนโอ้โห เช็ดตัวเอง เช็ดตัวเอง โอ้โหโชว์พี่ๆโอ้โห โอ้โหชี้เช็ดตัวเองเก่งจังเลย ไหนอะเช็ดยังไง เช็ดยังไง โอ้โห เช็ดหัวก่อนนะไหนเช็ดตัวไง เช็ดตัวไงอะเช็ดตัว ไม่เอาไม่ต้องให้แม่เช็ด เช็ดเอง เช็ดเอง เดี๋ยวเช็ดเอง เช็ดเอง ไหนเช็ดตัวยังไงคะอะเช็ดตัวยังไง เช็ดตัวยังไง โอ้โห เช็ดตัว อ๋อ นี่โอชิกำลังขัดฟันนะคะ อือหือ ขัดฟันเหรอ โอ้โห ดู อืออือหลังอาบน้ำเขาก็จะเช็ดตัวแล้วก็จะแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งเลย โอ้โห ไหนเช็ดตัวโชว์พี่ๆหน่อยเร็ว เช็ดตัวเร็ว เช็ดตัว ไหนโอชิเช็ดตัวหน่อย เช็ดตัวโชว์หน่อยเร็วๆ เร็วๆ เช็ดตัวเลยเช็ดตัว เช็ดตัว ไหนเช็ดตัวไงคะอ่ะเช็ดตัวเอง เช็ดตัวเอง ไหนหนูเช็ดยังไงอะลูก ไหนเช็ดยังไงอะเช็ดตัวเลยเช็ดตัว เร็วๆสิ หาอะไรกันหาอะไรอ่ะเช็ดตัวหน่อย เช็ดตัวนี่เช็ดตัวนี้อ่ะมา เอามาเร็วๆอ่ะเช็ดตัว เช็ดตัว เช็ดตัว ไหนเช็ดตัวไงอ่ะเช็ดตัวเร็วๆให้แห้งเลย เช็ดตัวแห้งเร็ว เร็วแม่จะไปทำกับข้าวให้พ่อแล้ว เร็ว ไหนเช็ดตัวไงอ่ะมาเช็ดตัวนี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้อ่ะเช็ดตัว เช็ดตัว เช็ดตัว เออ เช็ดตัว เช็ดตัว เออเหอะมันเก่งว่ะ เออชี้มันเก่งว่ะอ่ะไหนเช็ดตัว เช็ดตัวอ่ะเช็ดตัว เช็ดตัว เช็ดตัว มันเก่งจังเลยโอชิเนี่ย